Look at what you've done. Stand still, falling away from me. When it takes so long, fire's out. What do you want to be?
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็จะมาสัมภาษณ์นะคะ เป็นอะไรคะพี่เนย วันนี้เราจะสัมภาษณ์กัน
สัมภาษณ์เกี่ยวกับค่านิยมทางเพศของทุกคนเลยอะค่ะ
ไปเลย ขออนุญาตนะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่ออินค่ะ
ชื่อโฟนค่ะ
ชื่อป่านค่ะ
ชื่อมีนานะคะ
พวกเราคิดยังไงกับคำว่าผู้ชายต้องเสียสละในทุกเรื่องเสมอคะ
อันนี้หนูว่าแล้วแต่ตัวบุคคลค่ะ เพราะว่าจริงๆ มันไม่เป็นต้องเสียสละทุกอย่าง แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นการเอาใจคนคนหนึงมันก็ควรที่จะทำอะค่ะ มันแล้วแต่ความคิดแต่ละคนด้วย
หนูมองว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของบุคคลค่ะ แต่ว่ามันอยู่ที่สถานการณ์นะคะว่าสถานการณ์นั้นมันจำเป็นหรือเปล่าที่จะต้องเสียสละค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วก็ถ้าพูดถึงความเท่าเทียมก็คือจริงๆแล้วผู้ชายไม่จำเป็นต้องเสียสละเสมอไปค่ะจริงๆแล้วผู้หญิงก็ควรที่จะเสียสละบ้างค่ะ
รู้สึกว่าทุกเพศอะค่ะ ควรมีแบบว่าการเสียสละอยู่แล้ว แต่ว่าสถานการณ์นี้เราควรจะแบบว่าให้เขาบ้างเลยอย่างเงี้ยค่ะหนูคิดว่ามันไม่เกี่ยวว่าเราจะเป็นชายหรือหญิง เราสามารถให้เขาได้เหมือนกันอะไรแบบเนี้ยค่ะ
แล้วก็ มีความคิดเห็นยังไงกับคำว่าความเท่าเทียมทางเพศคะ
ก็คือความเท่าเทียมอะค่ะ ก็คือทุกเพศก็คือว่าเหมือนกันหมด เราไม่ควรไปแบบว่าแบ่งสิทธิ์เขาเพราะว่าสุดท้ายแล้วพวกเราก็คือคนเหมือนกัน เรามีแขนมีขาเหมือนกันแบบเนี้ยค่ะ มันเป็นเรื่องที่หนูคิดว่ามันสมควรที่จะมีตั้งนานแล้วค่ะ เพราะว่า เราเป็นคนเหมือนกัน มันก็ไม่สมควรที่จะแบ่งแยกเรื่องเพศอะไรมากมายอะค่ะ
ก็เห็นด้วยกับเพื่อนค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมากๆเลย
ค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อเฟรมครับ
ชื่อไม้ครับ
แล้วคิดยังไงกับการที่ผู้ชายต้องเสียสละให้ผู้หญิงตลอดคะ
ก็คิดว่ามันแล้วแต่โอกาสครับ
ที่ไหมครับ แล้วแต่โอกาส
แล้วค่านิยมทางเพศในความคิดของพวกเราสองคนเนี่ยเป็นยังไงเหรอคะ
ก็คิดว่าถ้าเกิดว่า เราก็ควรจะ ผมก็คิดว่ามันก็ควรจะเท่าเทียมมากกว่า หมายถึงว่า มันก็ไม่ใช่ว่า จะต้องว่าผู้ชายจะควรจะให้ ผู้หญิงควรจะคาดหวังอะไรจากผู้ชายมากกว่าปกติ หรือว่าผู้ชายควรจะแบบ คาดหวังอะไรมากกว่าผู้หญิงมากกว่าปกติ ก็ควรปฏิบัติให้เท่าเทียมอะครับ ไม่ควรจะมีแบบ การ
คิดว่ามันไม่เท่ากันอยู่แล้ว เพราะว่า แต่ละเพศอ่ะมันก็มี จุดเด่นจุดด้อยมันไม่เหมือนกัน เหมือนผู้ชายส่วนใหญ่ก็แบบเป็นคนใช้แรงใช่ไหม ส่วนผู้หญิงอ่ะก็จะแบบเป็นพวกเกี่ยวกับพวกดีไซน์ art อะไรอย่างนี้ที่เห็นนะ แค่นั้นแหละ
ขอบคุณนะคะ ช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ชื่อข้าวตังค่ะ
ชื่อบีม
ชื่อโฟกัสค่ะ
ที่มีคำถามอยากจะถามเราอะค่ะ เราคิดยังไงกับคำว่าผู้ชายต้องเสียสละเหรอคะ
มันดูแบบมันไม่เท่าเทียมกันหนูอะ ไม่เห็นด้วยทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน
ทุกคนเท่าเทียมกันค่ะพี่
แล้วค่านิยมทางเพศในความคิดของพวกเราล่ะคะ
อันนี้หนูว่ามันแล้วแต่คนจะคิดมากกว่า แล้วแต่คนจะคิด คิดว่างั้นนะ
มันก็ทำไม ไม่รู้
ลุงไม่อยู่มึงตอบพี่เขาก่อนเลย
แล้วแต่คนจะพีแหละพี่ใช่ใช่
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตนะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่ออ้นครับผม
ชื่อหมีครับ
คิดยังไงกับคำว่าผู้ชายต้องเสียสละให้ผู้หญิงคะ
คิดว่ามัน บางอย่างก็ต้องเสียสละครับเพราะว่าผู้ชายเป็นเพศที่แข็งแรงกว่าแต่ว่าบางอย่างก็ไม่จำเป็นต้องเสียสละ
ก็ตามที่เขาพูดเลยครับ
แล้ว ยังไงนะคะพี่เนย
ค่านิยมทางเพศในความคิดของเราเนี่ยเป็นยังไงเหรอคะ
ก็ ทำก่อนเลย
อะไรอะไรนะครับ
ค่านิยมทางเพศในความคิดของเราเนี่ยเป็นยังไงเหรอคะ
คิดว่าน่าจะเป็นแบบว่าผู้ชายเท่าเทียมกับผู้หญิงแต่ภายในบางเรื่องเท่านั้นครับ
ก็ผู้ชายก็เท่าเทียมกับผู้หญิงในบางเรื่อง
ก๊อฟจังอ่ะ
อะไรก็ไม่ได้ก๊อฟครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอโทษนะคะ แนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ชื่อเล่นเหรอคะ
ชื่อพิงค์ค่ะ
ชื่ออิ๋วค่ะ
ชื่อไบโอค่ะ
ชื่อโอเว่นค่ะ
ก็ขออนุญาตถามเลยนะคะ ว่าคิดเห็นยังไงกับผู้ชายที่ต้องเสียสละผู้หญิงเสมอคะ
คิดว่ามันไม่ค่อยเท่าเทียมอะค่ะ เพราะว่าบางอย่างผู้หญิงก็สามารถเสียสละให้ผู้ชายได้ค่ะ เพราะมันไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายเสมอค่ะ
คิดว่าไม่จำผู้ชายไม่จำเป็นต้องเสียสละให้ผู้หญิงค่ะ เดี๋ยวนี้อะไรมันก็เท่าเทียมกันหมดแล้วค่ะ
คิดไม่ออก
คิดว่าผู้ชายไม่จำเป็นต้องเสียสละก็ได้ค่ะ ผู้หญิงก็สามารถเสียสละได้เหมือนกันค่ะ
แล้วค่านิยมทางเพศของพวกเราเนี่ยคิดกันยังไงเหรอคะในความคิดของพวกเรา
ก็เท่าเทียมกันนะคะ
ก็ได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ ก็เท่าเทียมกันหมดค่ะยุคสมัยนี้อะไรก็เท่าเทียมกันค่ะ ไม่มีแบ่งชนชั้นค่ะ
ก็เหมือนกันค่ะ ก็คือมีความเท่าเทียมกันหมดค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้สัมภาษณ์ในวันนี้ ขออนุญาตนะคะ แนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ชื่อวิจิตราสัตตอภาพรจ้ะ
หนูขออนุญาตถามคำถามก่อนเลยนะคะ คิดยังไงกับคำว่าผู้ชายต้องเสียสละให้ผู้หญิงเสมอเหรอคะ
ยังไงหรอไม่ได้จำเป็นถึงขนาดผู้ชายต้องเสียสละให้ผู้หญิงตลอดเวลาณปัจจุบันสำหรับเด็กยุคใหม่นะ ยุคปัจจุบันไม่ใช่รุ่นป้านะอ่ะจะเป็นว่าแบบเหมือนความเท่าเทียมกันมากขึ้น เพราะเวลามันจะน้อยลง แล้วก็งานจะเยอะขึ้น มันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันมากกว่า
เลยค่ะ
แล้วค่านิยมทางเพศในความคิดของคุณป้านี่เป็นยังไงเหรอคะ
ค่านิยมทางเพศความหมายคืออะไรบ้าง อย่างเช่น
ความเท่าเทียมของเรา ผู้หญิงผู้ชายเท่ากันไม่ว่าจะเพศไหนๆก็คือเราควรมีสิทธิ์ทุกอย่างเท่าเทียมกันหมด
อ๋อถ้าเรื่องถึงความเท่าเทียมกันระหว่างเพศหญิงและเพศชายใช่ไหม เดี๋ยวนี้จะเหมือนเสมอภาพแล้วเพราะว่าหญิงก็ทำได้เท่ากับผู้ชายทำค่ะแล้วแต่ละคนบางคนก็อาจจะทำได้น้อยกว่าบางคนก็อาจทำได้เยอะกว่า พี่ก็เลยคิดว่าไม่ต่างเท่าไหร่แล้ว
ขอบคุณนะคะ
ต่อมานะคะจะเป็นในหัวข้อการสรุปคิดอย่างไรที่ผู้ชายต้องเสียสละให้ผู้หญิง จากบุคคลที่สัมภาษณ์ทั้งหมด 16 คน คิดเป็นร้อยละ 18.75 เห็นด้วยว่าเป็นเรื่องปกติ และอีก ร้อยละ 81.25 เห็นด้วยว่าผู้ชายไม่จำเป็นต้องเสียสละให้ผู้หญิง อาจจะขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นๆ ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นในหัวข้อค่านิยมทางเพศในความคิด ผู้ชายเท่าเทียมกับผู้หญิงในบางเรื่อง คิดเป็นร้อยละ 25 ผู้ชายเท่าเทียมกับผู้หญิง คิดเป็นร้อยละ 68.75 และไม่เท่าเทียมกันในแต่ละเพศ มีจุดเด่นต่างกัน คิดเป็นร้อยละ 6.25 ค่ะ
So you give me no reason for me to stay close to you. Tell me what lovers do.